พี่สาวอิงดาวดุจดาริกาเปิดใจฝันเป็นลางก่อนน้องสาวจากไป จากกรณีข่าวเศร้าในวงการหมอลำเมื่อเพจ เฟซบุ๊ก หมอลำเสียงวิหก โพสต์ภาพพร้อมข้อความไว้อาลัยการจากไปของอิงดาวดุจดาริกาหมอลำเสียงวิหก ระบุว่าขอแสดงความเสียใจและอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของอิงดาวดุจดาริกาหมอลำเสียงวิหก เธอจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป โดยทางบอสนุผู้จัดการวงหมอลำเสียงวิหกได้ออกมาเผยสาเหตุเสียชีวิตของอิงดาว ว่าเธอจากไปด้วยสาเหตุตกน้ำในสระงานเลี้ยงเมื่อคืน ที่บ้านของแฟนเพลงคนหนึ่งที่สนิทกันมากสระมีความลึกสองเมตรทราบว่าน้องว่ายน้ำไม่เป็น เหตุเกิดตอนดึกทุกคนช็อกช่วยกันไม่ทันตอนนี้ร่างของน้องอยู่ที่โรงพยาบาล ในจังหวัดอุดรธานีครอบครัวของน้องอิงดาวกำลังมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดจังหวัดเลย ด้านนางสาวสาวอลิสาสามสิบสามปีพี่สาวของน้องอิงดาวเล่าว่าน้องเป็นคนที่รักครอบครัวมาก ก่อนจะมาเป็นดาวร้ายในคณะหมอลำหรือชาวบ้านเรียกนางเอก ถ้ามีการแสดงแถวบ้านน้องจะกลับมานอนที่บ้านทุกครั้ง และก่อนที่น้องจะเสียชีวิตมีลางสังหรณ์ว่าตนเองฟันหัก จนกระทั่งต้องมาเสียน้องส่วนร่างน้องคืนนี้จะมีพิธีสวดอภิธรรมแล้วจะมีการฌาปนกิจที่วัดสว่างอารมณ์ วัดในหมู่บ้าน